สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่พามาดู Mitsubishi ครับ G WAGON นะฮะ สีขาว ครับ ยังที่สวยครับ เครื่องที่สวยครับ เครื่องแห้งๆนะครับ คันนี้ จัดแน่นได้นะพี่น้องนะ โอ้ สวยครับ ข้างในยังสวยนะภายในยังสวยอยู่ครับ สายลุยไม่ควรพลาดนะครับคันนี้โฟเต็มระบบนะฮะ เลขไมล์ 364,498 กิโลนะฮะ แผงข้างประตูสวยครับ บานประตูนิ่มนะ ไม่ตกนะ นิ่มๆครับประตู สไตล์มิซู ไม่ต้องปิดแรง ครับ อันนี้ประตูหลัง กว้างนะครับ เหมาะครับรถครอบครัวเนี่ยเหมาะเลยฮะ กว้างครับคันนี้ พื้นนี่ซัก สาด วิ่งครับ ต้องบอกว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับ ราคาไม่แพงครับคันนี้ ใครหารถครอบครัวอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังครับ ทรงสวยนะพี่น้อง แม็กขอบ20นะ ยาง265 50นะครับ นิโตะ420ก็เอาไปใช้ไงไม่ต้องกลัวอืดครับเปลี่ยน ซื้อตัวฟรีล็อกมาใส่นะครับ มันเพลาหน้ามันจะไม่ฉุดนะพี่น้องนะ ถ้าเปลี่ยนใส่ฟรีล็อก แค่ เท่าไหร่ 4,000 กว่าบาทนะครับไม่แพงนะฮะ ตัวละ 2,000 กว่า ใส่ฟรีล็อกไปเนี่ยวิ่งเบาเลยพี่น้อง วิ่งเบาบนรถขับ2นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยมันจะฉุด เพลาขับหน้านะครับเพลาขับ4นะครับ มันจะทำให้รถหน่วงหน่อยนะ คัสซีสวยครับไม่ต้องพูดถึงครับ คัสซีพวกนี้สวยครับรถไม่ค่อยได้ลุยนะ ราคา 130,000 นะ จัดไฟแนนซ์ได้12นะครับ เท่ากับว่าจ่ายเงินหมื่นนึงเอารถไปขี่เลยครับ แต่ใครมีเงินสดนะครับ 130,000ครับ คุ้มฮะ รถครอบครัว เดินทาง ท่องเที่ยวเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนั่งสบายครับกว้างครับ ข้างในกว้างนะครับ ภายในกว้างขวางครับ อันนี้เบาะหน้าเนี่ยเขาเลื่อนมาสุดนะผมนั่งให้ดูนะครับ เนี่ยเบาะหน้าเลื่อนมาข้างหลังสุดแล้วนะคนข้างหน้านี่คือนั่ง เหยียดขาเลยครับแต่พื้นที่ยังเหลือครับผมสูง188นะครับ แต่ผมเหลือครับผมนั่งสบายเนี่ย เหยียดขาสบายเลยครับ กว้างครับ ชั้น เก็บการ์ดอยู่ครบ อันนี้ชั้น อันนี้เก็บแว่น น่าจะเก็บแว่น2ตัว ไฟนี้ไม่ได้ใช้ก็ ใส่จอนะครับใครมีลูกนะ ติดจอทีวี โอ้กว้างครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel ม่านวัดลาคมเอียง ใช้งาน ปกตินะครับ ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง คือผมดูเนี่ยผมก็คิดตามด้วยนะว่ามันน่าใช้ครับน่าใช้ น่าใช้จริงครับคันนี้ สวยงาม รถครอบครัวครับ แผงประตูก็ใสๆสวยๆครับ130,000นะพี่น้องนะ เครื่องแห้งๆครับ ใช้ยาวๆ เครื่องก็ 4M40 นะครับ 4M40 ก็ 2,800 ซีซีนะครับ เทอร์โบนะครับ 4M40 เทอร์โบนะครับ อินเตอร์เล็ก ใครกลัว เรื่องความร้อนก็ modify ได้ครับใส่อินเตอร์ใหญ่ได้ครับวนอินเตอร์มาด้านหน้านะครับ ใส่อินเตอร์เข้าตรงด้านหน้าเนี่ยครับ ความร้อนไม่มีปัญหาครับพวกนี้ ถ้าน้ำไม่ดันไม่อะไรก็ไม่มีปัญหาครับ สวยๆเลยครับ สวยจริงครับคันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง หม้อน้ำ เป็นเหล็กนะครับหม้อน้ำเหล็กนะ 4M40 ใครสนใจก็โทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะพี่น้องครับ คันนี้ไม่ผิดหวังจริงครับสวยจริง สวยมาก โอเคครับผมขอบคุณที่กดติดตามรับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ